เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พลโทกิตติพงษ์ แจ่มสุวรรณ แม่ทัพภาคที่ 3 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาค 3 ได้มอบหมายให้พลตรีชายแดน กฤษณสุวรรณ รองแม่ทัพภาคที่ 3 รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาค 3 พร้อมคณะฝ่ายอำนวยการ เข้าเยี่ยมคำนับนายบุญช่วย หอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมติดตามการปฏิบัติงาน ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดตาก พร้อมทั้งรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับแนวทางและแผนเผชิญเหตุ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่จังหวัดตาก จากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง อาทิ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตาก สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตาก สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 14 ตาก และสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 ตาก อีกทั้งได้มอบนโยบายในการปฏิบัติงานให้กับทุกส่วนราชการที่ดูแลในพื้นที่รับผิดชอบ และเน้นย้ำการประชาสัมพันธ์ สร้างความตระหนักรู้กับพี่น้องประชาชน ให้เข้าใจถึงภัยอันตรายจากไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ณ ห้องประชุมตากสินมหาราช ศาลากลางจังหวัดตาก อำเภอเมือง จังหวัดตาก โดยมีพันเอกเรืองเดช ฟูปิ่นวงศ์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตาก ฝ่ายทหาร ให้การต้อนรับ